อันนี้เป็นเรื่องของหัวใจนะครับ
เดี๋ยว มึงบอกเมื่อก่อนพี่ไม่ได้ชื่อเบียร์เมื่อก่อนพี่ชื่อบี
บีอะไร
บีหน้าเหีย
บีฮะ <laughs> บีหน้าเหียเหรอ
เล่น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 หน่อยเนี่ย
อ๋อโอเค ได้
โอเค5 4 3 2
จริงๆสมัยพี่เรียนก็มีชื่อที่เพื่อนๆเรียกเหมือนกันอันนี้
จริงเหรอคะเป็นไงคะ
พี่ชื่อเบียร์
อ๋อ
แต่มีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เพื่อนๆเรียกเหมือนกัน
นั่นก็คือ
ชื่ออะไรนะ
มึงต้องบอกก่อนว่า
เอ้า
เมื่อก่อนพี่ไม่ได้ชื่อเบียร์พี่ชื่อบี
บีพี่ชื่อบีโอเค
อ๋อใช่ใช่เอาไป
โอเค5 4อ่ะ5 4 3 2
ชื่อ
เดี๋ยวบีบีอะไรวะ
บี
บีหน้าเหีย
บีอ๋อโอเคโอเค
เบียร์นายเหรอ
ไอ้นี่คำผวนไม่ได้
บีได้อ๋อ
อ่ะ5 4 3 2
โอเค
ยิ้มเลย
กุ้มกิ่มเลย
เขาแลบลิ้นไหมคะ
ก็จริงๆพี่ มีแลบมาแล้วแต่พี่หลบทัน
ขั้นตอนการ โอเค
กันตั้งนานแล้ว
กันแล้วโอ้โอ้หลายรอบแล้ว
เลียหน้าพี่
เอาชงมาใหม่ช
ชงเองด้วย
งเลียหน้ามาใหม่เอา
อ๋อ
ตื่นมาเนี่ย
ค่ะ
ด้วยชื่อแบบนั้นนะตื่นมาพี่เข้าห้องน้ำจะอาบน้ำพี่เห็นกระจก พี่ก็จะเลียกระจกเหมือนกัน
โอ้โห
มีกามเกิน มีโอ้โห มีถึงเครื่อง
มาทางนี้ก็ยาวอ่ะ
จบแค่นี้แหละ
โอ้โห
เอาถึง แค่จบตรงนี้โอเค
เรียนแล้วจบไปแล้ว
เออ เอาแบบสะดวกอ่ะ
มัน เวลาเป็นหวัดก็ไม่ต้องกลัวเลอะเทอะ
สบายถ้าก็ไม่เป็นถึงแล้ว
อันนี้น้องไปถุยลิ้นทิ้งกันเลยนะ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวน้องไปถุยลิ้นทิ้งให้หน่อยจะได้ โอเคครับ
โอ้โห
ได้แล้ว
ได้อยู่
โอ้โห
ได้อยู่ อ่ะคัด
ได้เลยค่ะ
เนี่ยดูพี่เป็นตัวอย่างได้นะ
อ่ะพี่ลองดูค่ะพี่ไปลองดูค่ะ
3 4
อ๋อ พี่มีพรสวรรค์นะคะเนี่ย
นอกจากไวแล้วพี่ทั่วถึง กัน
เยี่ยมเลยค่ะ
สู้มือ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เยี่ยม ว้าว
ไอ้สัตว์สุพรรณที่ไหนบ้านโป่ง
กูก็พูดเป็นมั่วแหละ
พูดก่อน ศิลปินใครยับ
ค่ายับปุ๊บ มันก็จะไม่เรียบ
คุณยับ ไม่มีวัน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ตอนนี้หนูใส่ผ้ายืด มันไม่ต้องรีด
มันขยับยังไงก็มันไม่ต้องเรียบอยู่แล้ว
พี่ขยับเลย มันไม่ต้องรีดแล้ว
โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ
ขอโทษนะครับพอดีพูดถึงเรื่องนี้แล้วมัน
โอ้พี่ก็
เซนซิทีฟตลอด
เจ็บแค้นแทนเหมือนกัน
หนูเชื่อว่าพี่เข้าใจหนู
ครับ
<laughs> ข้างหลังนี่
เหี้ย
กูจะรู้ว่ามึงจะไปถึงไหนวะ
<laughs> ได้ยินเสียง <laughs>
เสียงพี่เบียร์แม่งพุ่ง
ไม่จริง
ตกใจ หูฟังนี่แบบ อันนี้เป็นศิลปินเห็นว่า5 4 3 2
หมดแรงอีกแล้ว
ไม่แล้ว
มาอีกแล้ว อ่ะ
หนูยังไม่เข่าแล้วนะ พอรอบที่สามมันเกินจะรับไหว โอเค
เอามา
เอามา เอาไว้
เอาใหม่แล้ว5 4 3 2
มีเลอมีเลอ
มีเหรอมีอ่ะก็มีหนูก็มีตลอดอ่ะเราก็แล้วแต่พี่นะ หนูก็งง
ก็งงเหมือนกันเปลี่ยนคำถามดีกว่า <laughs> เอา จะจบอยู่แล้ว
จะจบอยู่แล้วจะจบอยู่แล้ว
แต่
เกือบเสียตังค์แล้ว
หรือเสีย หรือให้หนู
ไม่ใช่
ครับ ครับ เบียร์จี้หน่อย
อันไหน
น้องไม่หลุดเลยวะ น้องไม่หลุดเลยวะ
หลุดอยู่
โอ้กัดที่ดัด
อะไร ตอนจบอะเอาตอนจบอะ
ขอแค่ไม่แค่ขยี้แบบว่า น้องฟังพี่นะ
อ่า
พี่อยากให้น้องโชว์พักก่อนนะเดี๋ยวพี่นับนะ
อ่า
โชว์พักก่อนหนูรู้ใช่ไหม
อ่า
3 4น้องก็
อุ้ย
เฮีย
พักก่อน
พักก่อน
พักก่อนไอ้สัตว์
พักก่อน
พักก่อน
อือ อือ
ไม่เป็นไรดีนะมีเคสอยู่นิดนึง
อะไรนะ
เมื่อกี้เหมือนมึงบอกให้น้องพักก่อนนะแต่ว่าคืออยากให้มึงพูดถึงเพลงแต่น้องเข้าใจว่าให้มึงว่าพัก
พอ อ่า อ่า ก็เดี๋ยวจะย้ำอีกรอบหนึ่งตอนท้ายที่แบบ
อืม
recap แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขอโทษค่ะ
พักก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วก็คือจะจบไปแบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจริงๆคือมึงต้องเป็นคนเน้นเรื่องเพลงมากกว่า
โอเคโอเค
แล้วให้น้องเข้าใจผิดเอง
โอเคต่อ
โอเค 5 4 3 2แป๊บนึงให้น้องนั่งก่อน อ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องสมัคร
สมัครโอเค
เป็นฟรี
ใน YouTube
เป็นเพลงใน YouTube
โอเค
ชื่อ OnlyFans
โอเคครับ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมีปาร์ตี้ที่จะจัดขึ้นแปลว่าถ้าพี่ชอบ hang out อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
ชื่อโคตรยับปาร์ตี้
โคตรยาปาร์ตี้วันที่
โคตรยับปาร์ตี้แปลว่า วันที่เท่าไหร่นะคะ
<laughs>
30 กันยาที่ไหนนะ
ที่
มิสเตอร์ฟ็อกและ30 กันยาไม่ของเรา บัตร
บอกว่า30 กันยายนซื้อบัตรได้แล้วไปดูรายละเอียดใน
30 กันยายนซื้อบัตรได้แล้วอ๋อโอเค
บอกดูรายละเอียดในยับก็ได้มั้งใช่ไหมโอเค
ดูรายละเอียดเนี่ยโอเคได้เลยค่ะ
เอาใหม่
จำอะไรไม่ได้เลย
พี่ถามใหม่
ที่ไหนนะฮะ Mister Fox Lighthouse
Mister Fox Live House โอเคได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคเอาวันที่กับสถานที่แค่นี้พอ
โอเคได้ค่ะ
สายเลือดฮิปฮอปอยู่ในร่างกาย
กรีดออกมาเขียนว่าฮิปฮอปเลยค่ะ
สามารถแต่งรามให้พี่ได้เลย
แต่ให้พี่ได้เลยตอนนี้
โอเคได้ครับ
ค่ะ
แต่งเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
อ่ะเดี๋ยวน้องค่อยรู้อีกทีหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
อย่าเพิ่งคัดนะ
อย่าเพิ่งคัด
เหนื่อยมากเลย
<laughs> ปกติครับ ใครมาก็เหนื่อย
พี่เหนื่อยไหมคะ
ใครมาก็เหนื่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่กางแขนนะคะเอาแขนซ้าย
กาแค่
เข้าข้างหลังให้ อุ้ยน้ำหกเลยกู
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ว่าแล้ว ไม่วางไว้ข้างเก้าอี้ก็ออกอยู่ดี
เอาก็ทิชชู่ มา
เดี๋ยว
ยืนทำตัวนี้ก่อนนะคะ
ต้องไปยืนตรงนั้นด้วย
ค่ะแต่งลำ
โอเคแต่งราม
อ่ะข อบคุณค่ะ เดี๋ยวใส่แขนซ้ายก่อน
แขนซ้าย
นะคะ ปึ๊บแขนขวาเข้ามาเลย
แขนขวามา
อ่ะ
ปั๊บ
ปึ๊บ นี้เดี๋ยวติดกระดุมนะคะรบกวนหน่อย
ติด กระดุมด้วย
อาจจะติดต้องติดคอนิดหนึ่ง
คอด้วยโอ้
โอ้ ค่อนข้างเขา
เดี๋ยวต่อเนื่องอ่ะ
ค่อนข้างเขา โอเค หนูทำให้พี่ได้เลยได้เสมอเลยค่ะ
ก็คือแต่ง
แต่งรามคำแหง
รามอะไร รามคำแหง เป็นผลงานที่น้องมิลลิแต่ง <laughs> เดี๋ยวสิ
ทำไมอ่ะ ทำไมกูคำว่า โอเค
เดี๋ยวพี่พูด recap ตอนท้าย
ค่ะ
อ่ะ เอาอย่าง5 4เอายังตรงนั้นนะ
เอาเลย
โอเค5 4 3 2ก็เป็น ผลงานการ แต่งรามของ น้องมิลลิแต่งรามให้ผมเลยนะครับ เป็นราม
คำแหง
คำแหงนะครับ ผมก็มีรามเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ขอบคุณน้องมิลลิมากๆครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วย ในที่สุดก็มีเป็นของตัวเองแล้วเนาะ ขอแล้วเนาะ
นี้ถ้า
คะ
มีคนจะ มาให้น้องมิลลิแต่งรามให้ก็สามารถ
ลองเลือกสี ดูเนคไทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องเตรียมมา
ต้องเตรียมมาจริงๆลองซื้อมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเสื้อเชิ้ตอันนี้คือถ้าคุณ
แล้วก็ให้น้องมิลลิแต่งให้ได้
พี่อยากจะอยู่แต่งรามในค่ายยับอันนี้คือ ยับแล้วนะคะ
อ๋อโอเค
ยับละ
โอ้ที่อันนี้คือ
อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในค่ายนะคะอันนี้รามธรรมดา
advance กว่าเดิมอันนี้รามธรรมดา ถ้ารามในค่ายยับก็จะเสื้อไม่เรียบขนาดนี้โอเค
ค่ายยับ ก็ยับอันนี้ไม่เรียบ อันนี้ค่ายตึง
อ๋อค่ายตึงใช่เพราะว่าน่าจะเหล็กกว่าตัวแน่น
น่าจะแน่น <laughs>
<laughs> พ
กูตกงานแต่นี้เลยวะ
อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค